ในวันนี้เราจะมาถ่ายแบบกันด้วย Tamron ยี่แปด เจ็ดห้า f สองจุดแปด นะครับ นี่นะครับผมเซตอุปกรณ์เสร็จแล้วก็จะมาที่ตัวนี้ เราต้องมาที่วิวก่อนนะ นี่วิว เปลี่ยนเป็น off เพราะว่าให้มันแบบว่า
หนึ่งสอง
สว่างตลอดถ้า on เนี่ยมันจะสว่างตามที่เราตั้งค่ากล้องใช่ปะ
อ่ะขอขอชี้ชี้อีกทีก็ได้
เราเปลี่ยนเป็น off ปุ๊บมันก็จะสว่างตลอดเวลา
ขอขอชี้ชี้ present ที่ว่า
อืม เราเราถ่ายจะได้โฟกัสได้ไม่งั้น ถ้าเกิดสมมติเราเปลี่ยนเป็น on view on เนี่ย
อ่ะเปลี่ยนสองข้างเลย
มันจะมืดเราโฟกัสอะไรไม่ได้เลย
อ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเราอ่าเวลาตั้งค่า
อ่าข้างนี้ครับ ดี
มันไปอยู่ที่เนี่ย f stop หนึ่งร้อยหกสิบ
หนึ่งสอง
เอ้ยพูดผิด f stop f stop f stop ไหนล่ะ
เอา ใหม่นะ หนึ่ง สอง
f stop แปด
มองกล้องอีกทีหนึ่งสอง
หนึ่งทับหกสิบ หนึ่งทับร้อยหกสิบเนี่ย ไอ เอส โอ ร้อย
โอเคครับ
ไม่มีทางที่จะภาพจะสว่างเลย
อ่ะเป็นชี้สองมือเลยก็ได้
เราก็จะขโมยถ่ายเข้าไปอย่างนี้
ต้องช้านิดนึงนะมึงก็
ใช่ครับ
ถ้าขาดอีกรอบนึงกูโดนเลย
มืดเฉยเลย เราถ่ายเองเฉยมืดเฉยเลย อ่า เมื่อกี้เราไปถ่ายกันไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาดูกันว่าภาพที่ถ่ายมานั้นจะเป็นยังไงนะครับ แต่เนื่องด้วยว่าอันนี้มันเป็นทริปที่แบบว่าเขามาเช่าสตูผมนะ ก็เลยถ่ายมาได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะได้ไม่รบกวนกับลูกค้าเขาด้วย อันนี้ก็ขอแจมเข้ามา ได้รับการอนุญาตแล้วนะครับ โอเค นี่สตูก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูภาพกันดีกว่า ชึบ นี่ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ อืม ซูมอย่างนี้นางแบบจะเกลียดผมไหมเนี่ย นี่นะครับ สีเขาจะประมาณนี้ อืม การเก็บรายละเอียดเขาก็ดีนะครับ นี่ เห็นปะ คิ้วเป็นเส้น ผมเป็นเส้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 นชัดๆ แล้วก็ แล้วก็สีผิวเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็เก็บรายละเอียดดีเทลของผิวมาแบบครบ ครบเกิน นะ ก็เป็นงานถ่ายแนวบิวตี้นะครับ ก็จะเป็นการจัดแสงแบบเคลียร์ๆนิดนึง ไล่เฉดไล่เงากัน ไป ก็จะมาถ่ายกันแบบนี้ นางแบบชื่อเชอรี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่องานน้องได้ ผมจะแปะลิงก์น้องไว้ให้นะครับ อันนี้จัดแสงรู้สึกจะ สว่างเกินไปหน่อย นี้สว่างเกินเนี่ย มันยังจะสามารถ เรียก กลับมาได้ไหม ก็ตามสไตล์ Sony ครับ เวลาเราถ่าย over ไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยจะสามารถดึงภาพกลับมาได้เยอะมากๆ ต่อไปผมจะให้ดูนะครับ เปรียบเทียบระหว่าง Tamron ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า f สองจุดแปด G ทู กับ Sony ห้าสิบ มิลลิเมตร f หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม นะครับ ที่ระยะ ห้าสิบ มิลเท่าๆกัน ในหน้าจอนี้จะเห็นได้ว่าผมมีกรอบสีฟ้ากับกรอบสีแดง กรอบสีแดงคือ Sony และกรอบสีฟ้าคือ Tamron นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเรียงไฟล์นิดนึงเพื่อจะได้ชนกันพอดี ปึ๊บ คู่แรกก่อนเลย นี่นะฮะ เป็นภาพมุมยืนเหมือนกันเลย ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น Sony นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ ฝั่งซ้ายนี่คือ Tamron นะครับ ดูจากชื่อนั่นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น Sony ห้าสิบ f หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม Tamron นี่อยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร ภาพก็จะประมาณนี้ เราซูมมาดูใกล้ๆกันทั้งคู่ แยกออกไหมครับ ผมว่า Tamron น่ะมันมีความสีใกล้เคียงกับ Sony มากที่สุดแล้วในเลน เลนเลน third party นะ อันนี้ไม่ได้ปรับเลยนะครับ มีปรับแสงนิดนึง ปรับแสงนี่คือปรับอะไร ปรับเพื่อให้สองภาพเนี่ยแสงใกล้เคียงกันนะครับ อ่าผมให้ดูนี่ก็ได้ว่าปรับอะไรกันไปมั่ง นี่เห็นไหมครับ เรามีการปรับแค่แสงอย่างเดียวว่าให้มันเท่าๆกัน อืม ประมาณนี้นะ ปรับแสงอย่างเดียวให้มันเท่าๆกัน เพื่อจะได้ว่า เวลาดูเทียบเนี้ยครับ มันจะ ไม่หลุดจนเกินไป เดี๋ยวจะดูเทียบกันยาก โอเค ไปต่อ มาดูภาพที่สองกันดีกว่า ฝั่งซ้าย Tamron นะครับ แล้วฝั่งขวาเป็น Sony อ่ะเพื่อนๆดู ใครคมกว่ากัน มีความนิดนึงของ Sony ที่ว่าว่าเขาคมกว่า นะฮะ ดูการให้สีของเขานะฮะ อันนี้สีคือสีจากเลนส์โดยตรงนะฮะ ไม่มีการปรับแต่งนะครับ โอเค ดูรูปต่อไป ใกล้เข้าไปอีก ดูทั้งตัวก่อน นี่นะฮะ แสงจะอยู่ยิงจากด้านหลังมาทางนี้นะครับ ทั้งคู่เหมือนกัน แต่แสงเดียวกันเลย ก็คือแค่สลับเลนส์ในการถ่ายนั่นเอง อืม ดูตรงสีนิดนึง อ่า จะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ เวลาเจอแสงแบบนี้ก็คือ ตัวฝั่ง Tamron เนี่ย เขาจะมีความ ติดเหลืองมานิดนึง แล้วก็ Sony จะออกชมพู ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม เนี่ย สีเขาหวานนะ แอบหวานเลยนะเนี่ย อืม อืม ต่อไปนะครับ อันนี้มาดูกันแบบ close up แล้ว อันเนี้ย ซูมกันแบบสุดๆไปเลย เห็นแม้กระทั่ง เส้น ผงอะไรไม่รู้ติดตานางแบบ เราก็ไม่เห็นในกล้องนะ จนแบบมา <laughs> มาเจอในจอนี่อีกทีจะ เอ้า มีขนติดตรงตานางแบบเฉยเลย อืม ขนตาเป็นเส้นๆๆเลย นะชัดเจนมากรูขุมขน ขนาดนางแบบเขาหน้าละเอียดนะผิวละเอียดมากเลย ยังรูขุมขนเห็นชัดเลย อืมดูตรงริมฝีปาก อาจจะเป็นเพราะว่าภาพภาพ Tamron เนี่ยเขาก้มหน้านิดนึงและโซนี่เนี่ยเขาหน้าตรงๆมันเลยทำให้เกิดว่า พอมันชัดปุ๊บแล้วก็มันมีช่วงชัดแค่ตรงตาเนี่ยแล้วก็ด้วยความที่ มันระยะใกล้นะเดฟมันก็เลยบางมันก็เลยทำให้แบบว่าภาพเนี้ยมันชัดแค่ตรงตาจริงๆเออแล้วก็อันนี้ก็มาชัด ได้ทั้งหน้า อืม อ่ะดูนี่นะฮะ Tamron เขาจะมีความติดเหลืองๆมาโซนี่จะไม่มีเลย ถ้าเพื่อนๆมีเลนส์ตัวไหนที่คิดว่าสีมันใกล้เคียงกับโซนี่มากกว่า Tamron นะครับก็ลองแนะนำมาได้นะครับเผื่อผมจะได้ไปลองดูบ้างนะฮะอันนี้แต่แต่โดยส่วนตัวแล้วผมลองมาแล้วทั้ง Sigma ทั้ง Samyang ทั้ง Tamron นะฮะผมก็ว่า Tamron เขามีความสีใกล้เคียงกับโซนี่มากที่สุด อืม ส่วนข้อเสียนะครับของ Tamron นะฮะผมว่าเป็นเป็นเป็นทุกเลนส์ third party เลยก็ว่าได้นะฮะข้อเสียอย่างเดียวของเลนส์ third party ก็คือเวลาไปเจองานกลางคืนน่ะวืด มีอาการวืดก็คือพูดได้ง่ายว่าสิบภาพวืดสัก สองถึงสาม ภาพนะส่วนโซนี่นะต่อให้เป็น เอฟ สี่ อ่ะเขาก็วืดยากมากคือสิบภาพอาจจะวืดแค่สักภาพเดียวก็ได้เป็นอะไรที่แบบว่าเลนส์ค่ายเขาจะอยู่เหนือเลนส์ third party อยู่เสมอเลยสำหรับสภาพแสงที่เจอในเวลากลางคืนอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า เจ๋งของเลนส์ค่ายเขาเลยแหละถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานกลางคืนบ่อยๆเป็นแนวเที่ยวหรือรับงานกลางวันเป็นส่วนเป็นหลักนะเป็นส่วนใหญ่ ก็ เลนส์ third party หรือเลนส์ค่ายนอกค่ายเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับช่วยประหยัดช่วย save เงินได้ทำให้แบบว่าเราคืนทุนเร็วนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆแบบว่าฉันเนี่ยถ่ายงานพิธีตลอดฉันงานแต่งงานฉันงานในร่มฉันงานในที่แสงน้อยๆตัดสินใจนะครับเทไปที่เลนส์ค่ายเลยแล้วเพื่อนๆจะได้จบงานได้ง่ายนะฮะ เอาละครับก็คงเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปีนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวปีใหม่ก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับปีใหม่นะครับเจอกันใหม่ปีหน้าวันนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย